สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อที่ติดตามรับชมอยู่มื้อนี้เฮาสิมาติดตามแนวทางของเสี่ยโกหรือว่าเฮียโกนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เลขพระมาก็เข้าคือเก่านะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องสิได้รับการแจ้งเตือนนะครับ พี่น้องสิได้ฮู้ความเคลื่อนไหวฮู้ว่าเสี่ยโกเพิ่นให้ตัวใดมาแน่แล้วโค้งสุดท้ายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอิหยังพี่น้องจังสิได้รับรู้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิได้รับการแจ้งเตือนกับพี่น้องกดติดตามไว้เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ให้สองให้500อีกท่านหนึ่งก็ให้500อีกท่านหนึ่งก็ให้200 อีกท่านหนึ่งก็ให้100
ขอบคุณหลายๆครับ แสดงว่าถือหลายคน
รวมทั้งหมดทั้งมวลน่ะเป็นเงิน2,800นะคะเนาะนะคะเด้อให้เฮียแล้วนะคะเป็นเงิน2,800นะคะ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ไปพ่อนให้ FC นะคะ
งวดรุ่นไหนถือหลายเลยถือผู้ละเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยแต่ละคน กันได้ตัวดีก็ที่บอก
ค่ะเพิ่นก็ว่าถ้า นนทิยาก็ขอสัญญานะคะเด้อเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ถึงเงินถึงมือนะคะ ถึงมือทุกบาททุกสตางค์บ่มีการงุบยิบใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ว่าบางท่านบางคนเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อบ่ให้เอ่ยนามบางครั้งนนทิยาก็จำชื่อบ่ได้ แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สบายใจได้นะคะ ถึงมือเฮียนะคะ แล้วก็ บางท่านอาจจะโอนมาที่หลัง ถ้าโอนมาที่หลังนนทิยาก็จะเอามาให้ที่หลังนะคะ เอามาให้ไว้นี่ หมายถึงว่านนทิยาบ่อยากถือเงินไว้นะคะ มันเป็นเงินของเพิ่นนะคะบ่อยากถือไว้ก็เลยเอามาให้ก่อนแล้วก็จะมาถามเฮียว่าอันเลขพระมาไป
ย่างครับตั้งท่านไม่มา
บ่ค่ะเป็นตาได้บ่
กะบนนี่ก็ท่านนี่หูเด้อ
ค่ะคันเพิ่นได้มานี่เฮียก็แบ่งปันบ่
ปกติ แม่นแบ่งปันปกติเลขพานี่มันถือว่ามาทุกงวด
บ่
แม่น
โดนๆมาเทียบ่ค่ะ
แม่น กะที โดนๆสิมาเทียนหนึ่งยังสิ
เลขเพิ่นแน่นอนอยู่เด้อเนาะ
เจ้าเลขคนกันเนี่ยอยู่มันก็สินี่ เป็นมาเทียที่สามเลยนี่เพิ่นมาให้
บ่
ก็ถือเทียได้ล่ะ
ให้ บ่ ให้ศูนย์หลักสิบศูนย์บนเนาะก็ศูนย์หลักสิบอีหลีเพียงแต่ว่าเพิ่นให้06
แม่น แม่น
07 03 37บัดมาลง30ล่างเนาะ
03 แม่น แม่น
30ล่าง แต่ว่าข้างบนมันก็ศูนย์หลักสิบอีหลีเห็นไหม
แม่น
มีแต่คนคอมเมนต์มาอยากให้ตามพระ <laughs> ตามเลขพระเฮียโกให้แน่ให้แน่นะคะแต่ว่าเลขจ้องนี่เป็นยังไงก็เฮีย
เลขซ่องบ่มาเลยหั่น
บ่เป็นตาได้บ่งวดนี่ความหมาย
ก็บ่หูกันแต่เขาก็ไว้ตั้งราคาไม่ แต่เจ้าก็เลยบ่มาว่ามันราคามันสูงกว่า
อ๋อ บ่ค่ะ ถ้าบ่
พวกเจ้าบ่สูงนะ
บ่ค่ะแต่เก่านี่ คนที่เพิ่นเอามานี่คันบ่มีเลขซองนี่เพิ่นก็เอาเลขอันแนวอื่นมาบ่ค่ะ
ก็มีอยู่ดิ
มีมาทุกงวดแม่นบ่
แม่นยอดทุกงวด
คันบ่ได้เลขซองเพิ่นก็เอาเลขอันอื่นมาให้แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่านนทิยาไปได้ยินเขาเจ้าเว้าว่ามื้อเลขออกเพิ่นเอามา ถ้าจำบ่ผิดมันเป็น708แม่นบ่
แม่นแม่น
มามือเลข
บ่แม่น
708หรือ870หรือ8
00087
บ่
แม่น
087
เสียเขาเจ้าก็
เพิ่นเอามาแทนเลขซองบ่
แม่น เลขมาทางอื่น
คันเพิ่นบ่เลขซองมาเพิ่นก็เอาเลขอันอื่นมาแม่นบ่
แม่น
แต่ว่า
มีอยู่คือกัน
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่าแม่นบ่
แบ่งคือเก่า
พูดถึงว่าขึ้นซองละ50,000จาก50,000กลายเป็นแสนนี่ก็แพงเกินเนาะ
แม่นมันแพงเกิน เขาเจ้าว่ามันแพงเกินเขาเจ้าก็เลย ตกลงกันบ่ได้อย่างนั้นก็เลยเว้า
จะรู้ว่าคันเพิ่นเอามาเลขพระหรือเลขซองเฮียก็สิให้คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นให้คือเก่าน่ะ
อันได้ยินข่าวว่าฝันแล้วบ่เฮียฝันแล้วบ่เว้าให้ฟังนำแน่ฝันว่าจังใด
ฝันสั้นๆหนึ่งฝันว่าได้ปลาหลดสองตัว
ปลาหลด
แม่น
ปลาหลดมาจากไสค่ะ
ก็คือไปหาปลาอ่ะเจ้าเขาเลยจับได้สองตัวปลาหลด
ตัวใหญ่บ่
ก็ตัวธรรมดาล่ะ
เฮียเคยฝันแบบนี้บ่
บ่เคยฝัน
ตีว่าจังใดบัดนี้เอาผู้เจ้าของฝันเนี่ยเอา
ปลาหลดมันก็ซื้อเนาะว่า11แล้ว
<laughs> ตีง่ายอยู่เด้อเนาะ
ก็ตีทำนี่
ตี11มันบ่เป็น82ตัว
บ่ คันกล้วยต้นกันยังสิเป็น82
บ่อ๋อคัน
สองเหรอ ปลาเป็น7 72ปลางู
เฮียตีเป็น11ป๊าดคือเป็นแต่ตีง่ายเถอะพี่น้อง
<laughs> มันจะมาหลายตัวเนาะ
ตีได้11บ่เป็น12นำตัว
บ่ตี
ตี11หางเดียวเลย
11หางเดียวหรอก
112 211ไปตัว
นะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นปลาหลดสองตัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นตีให้11หางเดียวนะคะให้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะเฮียเนาะ ซื้อง่ายซื้อง่ายซื้อโดยที่บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อเฮียเพิ่นฝันว่าได้ปลาหลดสองตัว
ว่าแต่มีหนึ่งสองตัวอยู่หลังโอ้อยู่ไทยให้อยู่หน้าเขาเลย
อ๋อมักเลขหนึ่งบ่ค่ะ
แม่น
เนี่ยมักเลขหนึ่งนะคะ
เคยฝันในเลขสามตัวมันอยากออกเลขหน้า
บ่เพิ่นว่า11ซื้อโดยบ่ต้องกลับนะคะให้เป็นแนวทางเนาะเฮียเนาะ
แม่น
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าก็เลขพระมาเลขซองมาก็ให้อีกคือเก่านะคะ อันนี้เป็นเลขความฝันนะคะเด้อเฮียฝันว่าได้ปลาหลดสองโตนะคะเพิ่นว่าปลาหลดมันซื้อเพิ่นเลยตี11นะคะให้ตีตัวอื่นเพิ่นก็บ่ตีเพิ่นว่าตี11นี่ล่ะง่ายบ่ต้องกลับนะคะ
แม่น
นะคะ
ซื้อบนซื้อล่าง100คูณ100ก็มีก็จบแล้ว
<laughs> นะคะ11นะคะเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ยัง
ฝันมื้อใดเนี่ย
ฝันได้สองคืนแล้ว
อ๋อกับฝันสองคืนแสดงว่าเลขออกแล้วฝันเลยจ้ะเนี่ย
แม่น
ระวังเจ้าบอกคนขึ้น
ฝัน
ฝันแต่คืนแรกคนนะ
ฝันแต่คืนแรกที่ว่าเพิ่งบอกแม่บ้านเมื่อคืน
แม่น
ส่วนมากเฮียสิฝันหน่อยๆเนาะบ่ฝันหลาย
ฝันซะนี่
คิดว่าสิซื้อบ่เนี่ยเอาผู้ฝันเนี่ย
ก็ต้องเบิ่งเลขมาตามหลักตามหยังวันนี้
จังสิประกอบใส่กันกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
งานจังจะประกอบแม่
ค่ะ ผู้ฝัน
คือบนตุลังร้อยคู่ร้อยก็มีก็จบแล้ว
<laughs> นะคะ11นะคะเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ยัง
ฝันเมื่อใดเนี่ย
ฝันได้สองคืนแล้ว
อ๋อค่ะฝันสองคืนแสดงว่าเลขออกแล้วฝันเลยจ้ะเนี่ย
แม่น
ไปว่างเจ้าบอกข่อยขึ้น
ฝันแต่คืนแรกที่ว่าเพิ่งบอกแม่บ้านเมื่อคืน
ฝันคืนแรกคนนั้น แม่น
ส่วนมากเฮียสิฝันหน่อยๆเนาะบ่ฝันหลาย
ฝันซะนี่
คิดว่าสิซื้อบ่เนี่ยเอาผู้ฝันเนี่ย
ก็ต้องเบิ่งเลขมาตามหลักตามหยังวันนี้
จังสิประกอบใส่กันกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
งานจังจะประกอบแม่
แต่ว่างวดนี้มั่นใจว่าเลขมีหนึ่งบ่
ก็เบิ่งถ้าเบิ่งเลขติดพระเจ้าวันน่ะ
ถ้าเบิ่งเลขติดเลขพระมาจังสิบ่ค่ะว่าจะมาคือกันบ่
แม่นแม่น เลขติดพระเจ้านี่มันสิ ก็เลขมาจากเงี้ยนหมูหงสีน่ะเลข
ค่ะมาจากหันแม่นบ่
ที่เป็นเลขติดคือว่าเลขประจำวันเฮาที่เอามาประกอบนี่นะ
มาประกอบกับความฝันแน่อย่างสิเฮียจังสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น แม่นเพราะว่าเลขเขาเจ้านี่มันก็ ค่อนข้างเหยียดแมงที่นะ
อย่างแน่ดีเนาะแต่ว่าเลขพระนี่ก็แม่นคักเนาะ
แม่นก็คือว่าเลขเขาเจ้านี่คันมีเลขติดมีตัวนี้เขาก็ซื้อแค่เลขติดเขาเจ้าเห็น
บ่ค่ะ
ถ้าว่ามีเลขเขาเจ้ามันก็ คือที่ออกยากนี่
เนาะสุดยอดอีหลีเนาะเพิ่นให้ศูนย์หลักสิบกับศูนย์หลักสิบอีหลีแต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าให้สามมาเนาะ
แม่น เฮาก็เลย ก็จังสะเบิ่งน้ำเขาเจ้าก่อนที่
นะคะ จังจะจับใส่กันได้นะเนี่ยเนาะ
แม่น ก็ยังสิบอกว่ามันตัวนั้นตัวนี้ได้จริงๆ
ค่ะ
คือสอง
แต่ได้ยินว่าเลขพานั่นกันมานี่มาก่อนเลขซองนี่เนาะเฮียเนาะ
แม่นมาก่อน ขันมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผัด
เลขพาต้องมาก่อนเลขซองแต่ว่าในคลิปนี้ก็เป็นความฝันเฮียนะคะเด้อเพิ่นก็ฝันว่าได้ปลารถสองโตนะคะ ปลารถสองโตเพิ่นก็ตีหนึ่งหนึ่งเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อผู้ใดชอบกระจัดคัดกับพานนะคะบ่เป็นหยังค่ะเบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้นนทิยามาทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะแล้วก็ สำหรับก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่ มอบสินน้ำใจให้เฮียนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เฮียเพิ่นก็สัญญาแล้วนะคะว่า ถ้าเลขซองมาหรือเลขพระมาอันใดมาก่อนก็คือปล่อยลงเลยเนาะเฮียเนาะบ่ได้กักไว้นะ
แม่นแม่น
คะให้มาก็ปล่อยเลยบ่กักไว้
ก็คือจะได้คือให้ไปเลย
ค่ะ ให้เพิ่นหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะผู้ลางคนก็อยากได้ไว้อยากไปหาซื้อลอตเตอรี่
ผู้สมมุติว่าการเพิ่นว่าอยากซื้อลอตเตอรี่แล้วเพิ่นได้
บ่ค่ะ
เพิ่นว่า
อยากได้ลอตเตอรี่ กะเลขบ่มาเฮาก็เว้าไปเป็นบ่ได้เนาะ
บ่แล้ว คันเว้าก็เป็นตั๋วเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเว้าถึงความตรงไปตรงมาเนาะ ได้มาก็คือให้เลย แม่น แต่ว่าอันในมื้อนี้นนทิยามาถ่ายคลิปนี่หมายถึงว่าเขาเจ้าโอนเงินมาทำบุญกับเฮียก็แล้วมาให้เพิ่น แต่ว่าเฮียเพิ่นก็ฝันได้ปลารดสองโตนี่แหละค่ะ ในคลิปนี้ก็มี 11 เท่านี้เด้อค่ะเด้อ ความฝันของเฮียโกนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล 11 หางเดียวนะคะ ซื้อบ่ต้องกลับเลยพี่น้อง อ้าว โชคๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ